สบายดี สบายดี สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนเนาะ มื้อนี้น้องแพรวาจะมาขอเล่าในความภาคภูมิใจ ในความรู้สึกดีๆ นะคะ ที่คนไทยมอบให้นั่นเองนะคะทุกคน คือยังไง ก่อนอื่นเลยนะ จะบอกว่าต้องกราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ ทุกคนที่ให้การสนับสนุนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ คืออย่างนี้ทุกคน แพรวาจะมาเล่าความรู้สึกให้ฟังเนาะ เดี๋ยวพูดไปพูดมาจะหาว่าอวยคนไทย อวยประเทศไทยอีกแหละ ก็ช่างเถอะ เราก็ไม่สนใจเนาะ แพรวาก็จะขอเล่าในความรู้สึกที่แพรวาได้เจอ แล้วก็ในสิ่งที่แพรวาได้พบเจอก็แล้วกันนะคะทุกคน คืออย่างนี้เนาะ แพรวามาทำงานตรงนี้ก็รู้สึกว่าก็หลายเดือนแล้วนะคะทุกคน หลายเดือนแล้วเนาะ และทีนี้เราก็เพิ่งมารู้ความจริงว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง ความจริงคือยังไงแพรวา ก็คืออย่างนี้ค่ะทุกคน คือคนเก่าเนาะ เจ้านายก็จะชอบเรียกว่าเขมรนะคะทุกคน เขมรก็น่าจะเป็นกัมพูชาหรือเปล่า ถ้าจำผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ คือเขาก็บอกว่า เออ รู้ไหมว่าคนเก่าอ่ะ คือเขามาทำงานอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นความดีใจหรือเสียใจนะทุกคน คือคนเก่าที่เขามาทำงานอ่ะ เขาจะไม่ได้ทำห้องข้างบน ห้องเจ้านายอ่ะ ทุกๆ วันนะ สาวแพร นะแพรวา เขาพูดอย่างนี้เนาะ เราก็เลยถามว่าทำไมคะถึงไม่ได้ทำความสะอาดห้องเจ้านาย ห้องใหญ่ ห้องเจ้านายคนโตอะ ไม่รู้จะพูดยังไงทุกคน คือห้องคุณผู้หญิงเนาะนะคะทุกคน เพราะว่าห้องคุณผู้หญิงอะ คือเขาก็ไม่ได้ทำทุกวัน แต่ทีนี้อะ เพราะว่าทำไมถึงไม่ได้ทำทุกวันเนาะ เขาก็พูดว่า เออ คือเราก็ไม่ค่อยไว้วางใจเขาสักเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างเช่นเนาะ เขาก็มาทำงานแล้วก็ไปกลับอะไรต่างๆ นานา ทุกคน คือมันไกล ไม่ได้อยู่ในที่ที่ใกล้ชิดเหมือนกับแพรวา ส่วนแพรวาเองคือไม่ได้อยู่บ้านเจ้านาย แต่ว่าเจ้านายจะเช่าแบบห้องให้อยู่ แต่ว่าก็จะอยู่ไม่ได้อยู่ไกลกันมากนะทุกคน เราก็เลย อ๋อ เอา ก็แสดงว่าพี่เขาก็ไม่ได้เข้ามาทำความสะอาดทุกวันนะสิ ใช่ พี่เขาไม่ได้เข้ามาทำความสะอาดทุกวัน จะทำแค่วันพุธ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็เลยแบบว่า เฮ้ย แล้วทำไมทีเราให้ทำทุกวัน อะไรประมาณนี้เนาะ เราก็เริ่มคิดแล้ว แล้วก็เราก็เริ่มน้อยใจ แต่พอมาทีนี้เขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่า อ๋อ ที่ให้ทำทุกวันน่ะ คือไว้วางใจไง ก็เลยในความไว้วางใจก็เลยให้เข้าไปทำทุกวัน เพราะว่าห้องของคุณผู้หญิง จะมีของที่เยอะมาก มีของสำคัญที่เยอะมากนะทุกคน เขาก็เลยไม่ได้ทำทุกวัน รู้ไหมว่าเขาไว้วางใจหนูนะ เขาถึงได้ให้หนูเข้าไปทำทุกวันอะไรประมาณนี้ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราโชคดีมากนะที่เราเข้ามาทำงานใช่ไหมทุกคน และเราได้ความไว้วางใจตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาทำเลย ก็เลยเขาก็ปล่อยให้เราทำไป ทำไมถึง แพรวาก็ยังงงนะ วันแรกที่แพรวามาทำงานนะทุกคน ขอเล่าไปย้อนหลังว่าวันแรกที่มาทำงานคือยังไง คือลูกสะใภ้เนาะ ลูกสะใภ้ของเขาก็จะบอกว่า เดี๋ยวนะพี่ เดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะว่าห้องแม่เปิดห้องแม่ไว้หรือเปล่า ปกติแม่จะไม่ได้เปิดห้องไว้ แม่จะเปิดให้พี่แม่บ้านคนเก่าอะทำเฉพาะวันพุธ เฮ้ย เราก็งงเนาะ คือแพรวาก็เป็นคนที่สงสัยนั่นแหละ แต่เราก็ไม่กล้าถามเนาะ แพรวาเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าถามเรื่องของเจ้านายอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของเจ้านาย เพราะว่าถ้าเขาอยากบอกอะไรเขาก็บอกเราเอง เป็นคนที่ไม่ชอบจุ้นจ้านเรื่องเจ้านายนะคะทุกคน แต่อันนี้คือเหตุผลที่เอามาเล่าอะคือ เรารู้ความจริงแล้วเราก็เลยอยากจะมาบอกมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า เออ คนไทยเขามีความแบบว่า ไว้เนื้อเชื่อใจกับแรงงานลาวที่มาทำงานในประเทศไทยมากขนาดไหน แพรวาก็เลยอยากจะมาแชร์ความรู้สึก เขาอาจจะเห็นมุมลึกๆของเราในการที่แบบว่า เออ เราเป็นคนแบบดูจริงจังจริงใจอะไรหรือเปล่านะ แพรวาก็ไม่รู้ อันนี้เราก็อาจจะเป็นจิตสัมผัสที่เขาก็จะมองออกว่าเราเป็นคนที่แบบว่า ไม่มือไวตีนไว ไม่ปากไว ไม่อะไรไวหรือเปล่า เขาก็เลยให้ความไว้วางใจตั้งแต่แรก เพราะว่าก่อนที่แพรวาจะมาทำงานนะทุกคน ขอเล่านิดนึงเนาะ คุณผู้หญิงเขาจะสัมภาษณ์เราเนาะ เขาก็จะถามว่า เออ หลักๆนะ การทำงานสิ่งที่เราต้องมีคือ สิ่งที่เราไม่ชอบก็คือความที่มือไวตีนไวอะไรประมาณนี้แหละ เราก็เลยรู้ว่า อ๋อ เราก็เลยตอบไปว่าถ้าหนูมือไวตีนไวนะคะ หนูคงไม่มีโอกาสได้ทำงานในประเทศไทยนาน และหนูก็คงไม่มีโอกาสที่จะทำงานบ้านอยู่แต่ละที่ตั้ง 2-3 ปีขั้นต่ำ หรือว่า 7 ปีใช่ไหมคะ เราก็เลยพูดอย่างนี้เนาะ เขาก็คงจะคิดแล้ว เออ ถ้ามันมือไวตีนไวอะไรประมาณนี้เนาะทุกคน เขาก็คงจะไม่ได้อยู่ในที่ที่หนึ่งตั้งเป็นปีขึ้นไปใช่ไหม เขาก็คงจะคิดแหละ คุณผู้หญิงเขาคงจะคิดแหละ เขาก็เลยแบบ เออ รู้ แต่พอเรามาทำงานปุ๊บ เขาก็เลยเปิดห้องใหญ่ๆนะทุกคน ที่แบบมีของเยอะๆเนาะให้เราดู ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ให้ความไว้วางใจกับเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเราโชคดีนะ เราก็เลยรู้สึกแบบดีใจ ก็เลยรู้สึกแบบไม่เสียใจที่แม่บ้านคนเก่าเข้ามาทำความสะอาดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนาะในห้องคุณผู้หญิง คนใหญ่ คนโต แต่ว่าสำหรับแพรวาคือแพรวาทำทุกวันทุกๆวันเลย เราก็เลยรู้สึกแบบมันก็ดีแล้วแหละ มันจะได้สะอาด มันจะได้ไม่เลอะเทอะ เราก็ถือว่าเราได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย เราก็เลยมีความสุขเนาะทุกคน แต่ในกรณีนี้คือแพรวารู้สึกว่าตัวเองโชคดีมาก โชคดียังไง คือแพรวาไปทำงานพิเศษใช่ไหมคะทุกคน วันอาทิตย์ก็อย่างที่ FC ได้เห็นได้รู้เนาะ คือแพรวาไปทำงานอะ แพรวาโชคดีมากเลยที่ได้รับความไว้วางใจจากนายจ้างคนไทยยังไง คือเวลาที่แพรวาขึ้นไปทำงานอะ ข้างบนนะทุกคนจะมีของที่มีราคาเยอะแยะมากเนาะ ก็เป็นบ้านคนรวยเนาะทุกคน อันนี้ก็คือขอพูดแบบอ้อมๆนะ พูดไม่หมดแล้วกันนะคะ คือเราจะเยอะมากเลยของเขาอะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกภูมิใจและเราไม่เกร็งกับการทำงานคือ เขามอบหมายโอกาสให้เราคือให้เราทำความสะอาด โดยที่เขาไม่คำนึงว่ากลัวมันจะหยิบของเราไปหรือเปล่า น้องคนนั้นจะหยิบของเราไปไหม นู่นนี่นั่น คือเขาไม่ขึ้นมาดู ไม่มาดู ไม่ตามจิก ไม่ตามมาบอกว่าหนูต้องทำตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ คือไม่เลย คือแพรวารู้สึกแบบ มันก็เลยรู้สึกให้เราแบบดีใจ แล้วก็เต็มที่กับการทำงานมากๆทุกคน คืออันนี้คือแพรวาอยากจะมาเล่าเนาะ เรื่องนิสัยคนไทยที่มีต่อคนลาว แรงงานลาว เขาก็เลยบอกว่า เราก็เลยสงสัยว่าทำไมไว้วางใจ ก็ไม่รู้สิ เนื่องจากว่าไทยกับลาวเรามีความแบบสัมพันธ์และพูดกันเข้าใจง่าย ก็เลยส่วนมากคนไทยเนาะ ก็จะรู้จักนิสัยคนลาวนั่นแหละว่าเขาเป็นคนยังไง เพราะว่าส่วนมากเขาก็เป็นคนที่พูดจารู้เรื่อง เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยจะขี้ลักขี้ขโมยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็อย่างเช่นเนาะ แพรวาก็ไม่ได้พูดถึงเนาะ แรงงานที่ประเทศอื่น บางคนก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาทำงานแม้แต่ในประเทศไทยเนาะ ก็อย่างเช่นก็พูดง่ายๆ ก็คืออันนี้ก็คือไม่ได้พาดพิงนะทุกคน พูดถึงเฉยๆ ก็คือประเทศเวียดนามเนาะ ที่ได้หลายคนในหลายคลิปที่แพรวาพูดไป บางคนก็บอกว่าเขาก็ไม่ชอบหรอกแพรวา เพราะว่าเป็นคนโน่นนี่นั่นนะทุกคน ก็เลยแบบว่าคนลาวก็ให้เกียรติ คือแบบว่าเป็นคนแบบว่านอบน้อมเนาะ อ่อนน้อมถ่อมตนนี่แหละ ก็เลยเราก็รู้สึกว่า อ๋อ เขาก็ให้ความไว้วางใจกับแพรวา แพรวาก็เลยโชคดีมากๆในการทำงานครั้งนี้นะทุกคน ก็เลยอยากจะมาเล่า อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเนาะ และก่อนจะจบคลิปนะทุกคน แพรวาก็อยากจะขอบคุณเนาะ ทุกๆคน ทุกกำลังใจนะทุกคนที่มีให้แพรวา บางครั้งแพรวาก็อาจจะพูดวกวนกลับไปกลับมา ก็ คือมันคิดได้แต่มันพูดยากนะทุกคน <laughs> แพรวาเป็นคนที่เรียบเรียงคำพูดแบบออกมาไม่ค่อยถูก ไม่ค่อยตรงสเปคคนฟังสักเท่าไหร่ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคน แต่ก็เชื่อว่าวันข้างหน้าแพรวาอาจจะทำได้ดีกว่านี้ ก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ แต่นี่คือหนึ่งเหตุผลที่แพรวาอยากจะมาเล่าเรื่องการทำงานเนาะ เรื่องประสบการณ์ในการทำงานว่า เฮ้ย นายจ้างคนไทยมีความแบบว่าให้โอกาสเราและแบบว่าเห็นเราเป็นแบบว่า เป็นคนทำงานจริงๆอะ คือมันดีใจมากนะทุกคนที่เราได้มาทำงานและเราได้รับความไว้วางใจจากนายจ้างหรือว่าจากคนรอบข้างเนาะ มันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่นะ แพรวาว่าการที่เราทำงาน แต่ว่าเราหวาดระแวงว่า เออ เขาจะคิดอย่างงู้นอย่างนี้กับเราไหม มันทำให้เราไม่มีความสุข แต่นี่คือความสุขของการทำงานในฐานะที่แพรวาเป็นแม่บ้านเนาะ บางคนก็คอมเมนต์ว่า เออ อย่างงู้นอย่างนี้ แพรวาก็ไม่เป็นไร เราก็ได้อยู่ในจุดๆนี้ก็ถือว่าโชคดีมากนะคะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ผิดพลาดประการไหนแพรวาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก่อนจะจบคลิปถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย